มาท่านผู้ชมวันนี้อยู่ในช่วงเทศกาลฮาโลวีนใน Brookhaven นะจากห้างก็จะกลายเป็นสถานที่เกี่ยวกับฮาโลวีนนะท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาทำกิจกรรมเกี่ยวกับ Candy Corn Hunt นะท่านผู้ชม ซึ่งผมได้พาหาระดับ Baby กับ Easy ไปแล้วนะต่อไปมันจะเป็นระดับ Medium น่าจะได้รถนะท่านผู้ชมถือว่าเป็นรถที่หน้าตาดีกันเลยทีเดียวระดับสุดท้ายระดับ Extreme ได้บ้านนะยังไม่ได้พาหาเลยพาหาจากง่ายไปหายากก็แล้วกันโอเคก่อนจะไปดูกดไลค์หน่อยดีโอเคคลิกไปเลย หา20ชิ้นเราอยากหาระดับไหนแล้วก็คลิกระดับนั้นนะก็แนะนำอย่าให้ออกเกมนะก็ หาแล้วชิ้นแรก เราจะอ้อมไปทางไหนดีวะ ก็มีสถานที่ให้เราชื่นชมนะชิ้นที่2ชิ้นที่3จะบอกนะมีในเขาวงกตนี่ นี่ชิ้นที่4นะผู้ชมดูบริเวณอันนั้นที่ผมเดินดูดิ ชิ้นที่5 20นะพวกแก สถานที่จะดูหลอนๆเลยนะชิ้นที่6อยู่นี่นะอยู่ในเขาวงกตนะมันจะอยู่ข้างๆนะก็ ลองมาลัดเลาะก็น่าจะเจอนะถ้าใครแบบไม่เจอ มีอีกปะวะ อุ้ยฟักทองยักษ์นะเนี่ย7แล้วในฟักทองไม่มีแน่นะ นี่ไงชิ้นที่8ก็อยู่ในละแวกนี้ มันผมจะเห็นอยู่ในล็อกนี้ด้วยท่านผู้ชม ไม่อยู่ในเขาวงกตเยอะจังวะ รู้สึกว่ามันหาได้ไม่ยากมากเลยนะ อย่าเพิ่งพูดมันเพิ่ง9ชิ้น ชิ้นที่9ชิ้นที่10 10ไอ้11อยู่นี่โอ้โหเขาวงกต12 13อยู่ที่เขาวงกตเยอะนะ เนี่ย14อยู่เนี่ย ประมาณ15อยู่รอบนอกนะท่านผู้ชมมันยังหาไม่ยากมันจะกระจายออกไปเรื่อยๆผมว่า16อยู่ในนี่มีเปล่า อยู่ในนี่มีเปล่าอันนี้มันจะเป็นทางลงนะท่านผู้ชมมันจะสถานที่ค่อนข้างหลอนนะดูดิ ไม่น่ามีนะมันไม่น่าเอาไว้ลึกขนาดนี้เพราะว่ามันเป็นระดับเริ่มต้นไง16โล17อีก3ว่ะพวกแก อีก3นะเนี่ย อยู่แถวๆเนี้ยแต่ด้านหน้าเราเอาไปหมดแล้วเนาะ มันน่าจะอยู่รอบๆนะมันไม่น่าเอาไว้ไกลมากผมว่า น่าจะอยู่บริเวณนี้ หรือไม่ หาไปหล่อนไปได้พวกแก มีเปล่านี่ไงนี่ไงด้านบนผมเห็นอยู่ บนเขาวงกตเหมือนเดิมนี่ไง18เฮ้ยนี่เขาวงกตเยอะแยะ มีอีกปะวะ ผมซูมดูด้านบนนะ เพื่อแบบ มันพลาดอันไหนที่เราแบบยังไม่ได้เก็บไง จะไม่มี แต่มันไม่น่าหายากขนาดนั้นหรือเปล่า อีก2อันเอาซ่อนไว้ไหนอันนี้อะไรเนี่ย ตักปลักหักพังนี่ไงนี่ไงผมผ่านไปได้ไง19มันต้องอยู่รอบๆเลยมันไม่ได้อยู่ลึกๆหรอกนี่ไง20อันเนี้ย ครบแล้วได้รถที่เรามาดูรถกันมันคือรถอะไร นี่ไงรถต่อไปน่าจะเป็นคันส้มๆเนี่ยนะอันนี้เป็นคันดำเฮ้ย ดูดีรถแต่เราเปลี่ยนสีก็ได้นะ นี่เป็นสีขาวไปเลยไม่เกี่ยวกับธีมฮาโลวีน เป็นรถค่อนข้างคลาสสิกนะท่านผู้ชม ใครอยากได้ก็ลองมาหาชิ้นส่วนดูท่านผู้ชมก็ถือว่าหาไม่ยาก ระดับที่3ละ โอเคก็จะประมาณนี้ นี่รถล้อนี้รถโคตรเท่เลย ได้ให้อยู่ มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้นะถ้าใครชอบฝากแล้วก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายจัดไปโอเค ไปแล้ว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 